แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตตารางโอนเงินประจำเดือนนะคะ อัปเดตเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลยังคงจ่ายเงินช่วยเหลือแค่ครองชีพ สาม กลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ เงินอุดหนุนบุตร เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยผู้พิการ โดยในงวดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินจะเข้าบัญชีเร็วขึ้นกว่าเดิม คือวันพุธที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินอุดหนุนบุตรเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด็กแรกเกิดถึงอายุ หก ขวบ รับเงินอุดหนุนบุตรจำนวน หกร้อย บาท ผู้ปกครองรายใหม่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรได้ในพื้นที่ที่เด็กแรกเกิด และผู้ปกครองอาศัยอยู่จริง กรุงเทพมหานครลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขต เมืองพัทยาลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมือง พัทยา ส่วนภูมิภาคลงทะเบียนได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาล ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็ก โดยผู้ปกครองต้องพิสูจน์และยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ของกรมปกครองก่อนนะคะ เมื่อตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแล้วจะได้รับเงินมีผลตั้งแต่เดือนที่ลงทะเบียนรับเงิน เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สูงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน หกร้อย บาท ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน เจ็ดร้อย บาท ผู้สูงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน แปดร้อย บาท ผู้ที่อายุครบ หกสิบ ปีในงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือเกิดระหว่าง สอง กย สองพันห้าร้อยแปด ถึง หนึ่ง กย สองพันห้าร้อยเก้า สามารถลงทะเบียนได้ภายในกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยยื่นเอกสารที่สำนักงานเขต หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เอกสารสำคัญประกอบด้วย บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สมุดบัญชีธนาคาร กรณีรับโอนเงินผ่านธนาคาร หากไม่สะดวกดำเนินการด้วยตนเองสามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นยื่นแทนได้ เบี้ยผู้พิการเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพจำนวน แปดร้อย บาท ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน หนึ่งพัน บาท อัปเดตวันนี้นะคะ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด